ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาอะไรที่เป็นสิริมงคลนะฮะเพราะฉะนั้นปิดท้ายช่วงเนี้ยด้วยคำอวยพรปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
จากพระจุลคณิศรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารกันครับ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ อาตมาภาพขออำนวยพร ให้ญาติโยมทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ และขอให้ทุกคนร่ำรวยเจริญในหน้าที่การงาน คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนา และเจริญด้วยจตุตพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติ และก็ขอให้เจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
อ่าถูก
อา สา ธุ
เออนะฮะไม่น่าสายไปเนาะไม่น่าช้าไปเนาะที่จะบอก
ไม่ช้าไปค่ะ
เนาะอวยพรปีใหม่อะไรกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะเป็นปีที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยผมว่าทั้งหมดก็อยู่ที่ความคิดการกระทำของเราทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าปีที่แล้วบอกว่าโอ้ปีที่แล้วไม่ดีเลยเป็นปีที่ไม่ดีเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองละ
ใช่ค่ะ อืม
ว่าเอ๊ะปีที่แล้วเราคิดยังไง
เราคิดลบเกินไปหรือเปล่าเออ
เราทำยังไง เออใช่ไหม
บางทีจริง ๆ แล้วมันอาจจะดีนะ แต่ด้วยความที่เราเป็น
เออ
เนกาทิฟ เกินไป ก็เราก็เลยอาจจะรู้สึกไม่ดี
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องคิด โพซิทิฟ ไว้ค่ะ ปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเรา
อ่าเป็น